คุณผู้ฟังคะ ป้าแนนซี่ถามหน่อยค่ะ ใครที่อายุเกิน หกสิบ แล้ว ยังกินปลาแซลมอน หรือปลาทูน่าเป็นประจำบ้างคะ ถ้าคุณกำลังทำอยู่ ป้าขอบอกเลยว่า ปลาที่คุณกำลังยกให้เป็นอาหารทองคำอาจกำลังเป็นศัตรูเงียบที่คอยทำลายสมอง และเส้นเลือดของคุณอย่างช้าๆ
<laughs> ป้าแนนซี่ก็พูดให้ตกใจไปได้ แต่ที่ป้าพูดมา มันคือเรื่องจริงนะครับ มีปลาอยู่ สี่ ชนิดที่วัยเราต้องระวังให้มาก เพราะแทนที่จะได้โอเมก้า สาม เราอาจได้ปรอทหรือสารก่อมะเร็งเข้าไปแทน แต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะวันนี้ ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องจะมาเปิดเผยรายชื่อปลาต้องห้าม และชี้เป้าปลาทองคำสี่ชนิด รวมถึงปลาไทยราคาถูก แต่คุณภาพระดับโลก ที่จะช่วยให้สมองเราเฉียบแหลม หัวใจเราแข็งแรง และที่สำคัญคือ แก่ช้า หน้าใส ใกล้อัมพาต
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เนื้อหาเข้มข้นมาก ป้าเชื่อว่าคุณจะอยากแชร์ตอนนี้ให้ลูกหลานฟังทันทีที่จบ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ผมลุงแม็คครับ
และป้าแนนซี่ คนสวยและใจดีค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งส่งคำถามมา บอกว่าอายุ หกสิบห้า แล้ว ย่อยอาหารยาก กล้ามเนื้อเริ่มหาย แถมขี้ลืมง่ายเหลือเกิน ควรกินอะไรดี คำตอบที่ดีที่สุดคำหนึ่งก็คือ ปลาครับ
ใช่เลยครับ สำหรับผู้สูงวัยอย่างเรา เนื้อปลาถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอด เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน และที่สำคัญที่สุดคือ มันย่อยได้ง่ายมากทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราไม่ต้องทำงานหนัก โปรตีนนี่แหละครับที่จะไปช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ และระบบภูมิคุ้มกันที่ลดน้อยลงตามวัย
นอกจากโปรตีนแล้ว สิ่งที่ทำให้ปลากลายเป็นอาหารเสริมชั้นเลิศสำหรับวัยเราก็คือโอเมก้า สาม ครับ ป้าแนนซี่รู้ไหมครับว่าโอเมก้า สาม นี่มันคืออะไร โอเมก้า สาม นี่คือกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ครับ และเป็นสารตั้งต้นของ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่มีประโยชน์มหาศาล
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ โอเมก้า สาม เป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่น ชั้นดีให้กับเครื่องจักรสำคัญในร่างกายเรา สมอง มันช่วยชะลอความเสื่อมของสมองและดวงตา และมีส่วนช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ในวัยเราได้ด้วย แถมยังช่วยต้านอาการซึมเศร้าได้ด้วย หัวใจ โอเมก้า สาม ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือด และลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ยากขึ้น ชะลอวัย ล่าสุดมีงานวิจัยพบว่าการกินโอเมก้า สาม จากปลา สัมพันธ์กับริ้วรอยแห่งวัยที่ลดน้อยลง และยังช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความชราในร่างกายเราได้อีกด้วยครับ สรุปง่ายๆคือ กินปลาแล้ว แก่ช้า หน้าใส ใกล้อัมพาตตามที่เราบอกไว้จริง ๆ
เปิดโปง สี่ ปลาศัตรูเงียบ ที่คนอายุเกิน หกสิบ ควรหลีกเลี่ยง ทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะว่า ปลาที่เราควรเลี่ยงมีอะไรบ้าง เพราะการกินปลาผิดชนิดได้ไม่คุ้มเสียจริง ๆ นะครับ ปลาชนิดแรกที่น่าตกใจที่สุด เพราะหลายคนมองว่าหรูหรา นั่นคือ ปลาทูน่า โดยเฉพาะปลาทูน่าครีบน้ำเงิน หรือปลาผู้ล่าขนาดใหญ่ ใช่ค่ะ เพราะปลาเหล่านี้เป็นนักล่าอันดับสูง มีอายุยืน ตลอดชีวิตของมันจึงสะสมสารปรอทเมทิลเมอร์คิวรี ซึ่งเป็นสารพิษต่อระบบประสาทที่รุนแรงมาก ยิ่งวัยเรา ตับและไตที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียก็เริ่มเสื่อม การรับสารพิษนี้ตรงๆ อาจทำให้เกิดอาการที่เราเข้าใจผิดว่าแก่ เช่น มือสั่นหรือสมองตื้อได้ องค์กรอาหารและยาของสหรัฐก็ออกมาเตือนเรื่องนี้ซ้ำๆเลยนะครับ
ชนิดที่สองที่ต้องระวังคือ ปลาแซลมอนเลี้ยง ฟาร์มแซลมอน ปลาแซลมอนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นตามตลาด มาจากฟาร์มเลี้ยง ฟังให้ดีนะคะคุณผู้ฟัง
ปลาเหล่านี้มีความเสี่ยงปนเปื้อนสารพิษอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ยาก เช่น พี ซี บี และไดออกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งรุนแรง และงานวิจัยพบว่าปลาเลี้ยงมีสาร พี ซี บี สูงกว่าปลาตามธรรมชาติหลายเท่า แถมสีส้มอมชมพูสวยๆ ที่เราเห็นอาจมาจากสารแอสตาแซนทินสังเคราะห์ ถ้าไม่มีสารนี้ เนื้อปลาจริงๆ จะมีสีเทาซีด
น่าตกใจใช่ไหมครับ ส่วนชนิดที่ สาม และ สี่ ลุงเชื่อว่าอยู่บนโต๊ะอาหารของคนไทยหลายบ้าน นั่นคือ ปลานิล ปลาดุกที่เลี้ยงในฟาร์ม และปลาบาซา และปลาดอลลี่ราคาถูก
สำหรับปลานิลกับปลาดุกเลี้ยง เพื่อเร่งให้โต พวกมันถูกเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดราคาถูก ที่เน้นข้าวโพดและถั่วเหลืองทำให้ได้โอเมก้า สาม น้อยมาก แต่กลับมีโอเมก้า หก สูงมหาศาล เมื่ออัตราส่วนโอเมก้า หก สูงเกินไป มันจะนำไปสู่สภาวะการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเรา ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคในวัยชรา เช่นปวดข้อ และโรคหัวใจค่ะ
ส่วนปลาบาซาหรือปลาดอลลี่ราคาถูก มักมีรายงานว่าเลี้ยงในแหล่งน้ำปนเปื้อนขยะอุตสาหกรรมทำให้เสี่ยงต่อการปนเปื้อนแบคทีเรียอันตราย เช่น อีโคไลหรือซาลโมเนลลาซึ่งอาจทำให้เราอาหารเป็นพิษรุนแรงได้ และอาจมีการใช้สารฟอกขาวเพื่อให้เนื้อดูน่ากินด้วยครับ
ของที่ราคาถูกสุดๆ จะสะอาดสุดๆ ได้จริงหรือ นี่คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองทุกครั้งที่เลือกซื้อค่ะ
เอาล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ ปลาทองคำแปดชนิดที่ช่วยยืดอายุ หลายคนคงถามว่า แล้วตกลงเราจะกินปลาอะไรได้บ้าง ลุงขอแนะนำสี่ปลาทองคำสากล ที่ด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแนะนำ หนึ่ง. ปลาแซลมอนธรรมชาติ Wild Salmon เนื้อมีโอเมก้า สาม บริสุทธิ์สูง และได้สารต้านอนุมูลอิสระจากแอสตาแซนทินธรรมชาติ สอง. ปลาซาดีน Sardines เป็นปลาตัวเล็ก วงจรชีวิตสั้น สะสมปรอทน้อยมาก และที่สำคัญคือ ถ้ากินทั้งกระป๋อง พร้อมกระดูก จะได้แคลเซียม และวิตามินดีสูงมาก ช่วยสู้โรคกระดูกพรุน สาม. ปลาเฮอริง ญาติสนิทซาดีน มีโอเมก้า สาม สูงกว่าแซลมอนบางชนิด ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์และเป็นแหล่งวิตามิน บี สิบสอง ชั้นดี สี่. ปลาคอด เป็นปลาเนื้อขาวไขมันต่ำ โปรตีนบริสุทธิ์ ย่อยง่าย อุดมด้วยไอโอดีนและซีลีเนียม ที่ช่วยบำรุงต่อมไทรอยด์
ฟังดูดีมากเลยค่ะลุงแม็ก แต่ปลาพวกนี้ราคาสูง เราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไป阿拉สก้าเลยไหมคะ ไม่จำเป็นค่ะเพราะป้าแนนซี่จะพาไปดู ขุมทรัพย์โอเมก้า สาม ของไทย ที่ราคาถูกกว่าปลาแซลมอน แต่คุณภาพไม่ได้แพ้กันเลยค่ะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่คนไทยควรหันมาสนใจ หนึ่ง. ปลาทูราชาปลาไทย ปลาทูร้อยกรัม มีโอเมก้า สาม สูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก มิลลิกรัม ในขณะที่แซลมอนมีประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัม เห็นไหมครับ ปลาทูชนะขาดลอย ทั้งโปรตีนสูง ราคาถูก ทำให้เรากินได้บ่อยกว่า สอง. ปลาสวาย ปลาตัวนี้มีโอเมก้า สาม สูงที่สุดในตารางของกรมอนามัย คือ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิกรัม ต่อร้อยกรัม สาม. ปลาช่อน ปลาน้ำจืดอีกตัวที่โอเมก้า สาม สูงถึง หนึ่งพันห้าสิบสอง มิลลิกรัม ต่อร้อยกรัม ย่อยง่ายมาก และเป็นอาหารชั้นดีสำหรับผู้ป่วยด้วย ปลาอินทรีและปลาน้ำดอกไม้ก็เป็นทางเลือกที่ดี โดยปลาอินทรีมี แปดร้อยแปดสิบสอง มิลลิกรัม และปลาน้ำดอกไม้มี เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัม
สรุปความถี่และวิธีการปรุงที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงวัย ได้รายชื่อปลาแล้ว ทีนี้มาดูหลักปฏิบัติสำหรับวัยผู้สูงวัยกันค่ะ ป้าแนนซี่ขอเน้นย้ำเรื่องความถี่ในการบริโภค ความถี่ขั้นต่ำ ควรกินปลาหรืออาหารที่มีโอเมก้า สาม อย่างน้อย สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้ากินสม่ำเสมอในความถี่นี้ ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันปลาเสริมเลยค่ะ ความถี่เพื่อเสริมสุขภาพสูงสุด ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กิน สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ หรือถ้าเป็นไปได้ ให้กินทุกวัน วันละมื้อ หรือวันเว้นวันยิ่งดีค่ะ
และเรื่องการปรุงอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ปลาไทยอร่อยหลากหลายวิธี แต่สำหรับวัยเราควรเน้นการปรุงที่รักษาสารอาหาร และหลีกเลี่ยงไขมันสูง วิธีที่แนะนำ ต้ม นึ่ง ย่าง เส้น ปลาทูต้มมะดัน ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว เมนูพวกนี้ได้คุณค่าเต็มๆ ข้อควรระวังสำหรับปลาสวาย แม้โอเมก้า สาม จะสูง แต่ไขมันโดยรวมก็สูงด้วย เป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง ดังนั้นถ้านำมาบริโภค ควรนำมานึ่งหรือลวก แทนการทอดเพื่อลดไขมันส่วนเกิน ข้อจำกัดสุขภาพ หากคุณผู้ฟังเป็นโรคเกาต์ต้องระวังอาหารที่มีพิวรีนสูง เช่น ไข่ปลาและปลาบางชนิด อย่างปลาทู ถ้ามีภาวะไขมันในเลือดสูง ก็ควรเลือกเนื้อปลาที่มีไขมันต่ำ และหลีกเลี่ยงไข่ปลาด้วยเช่นกัน หากมีโรคหัวใจและอยากเสริมน้ำมันปลา ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ
สรุปแล้วค่ะ การเลือกกินปลาไทยอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นปลาทู ปลาสวาย หรือปลาช่อน คือกลยุทธ์สำคัญในการปกป้องสมอง หัวใจ และกระดูกของเราในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
กินปลาไทยให้ได้โอเมก้า สาม เพียงพอ ไม่ต้องจ่ายแพง และได้สุขภาพที่ดีเยี่ยมครับ
วันนี้รายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง หวังว่าคุณผู้ฟังคงได้ไอเดียในการเลือกปลาไปทำอาหารมื้อหน้าแล้วนะคะ
อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าปล่อยให้ข้อมูลดีๆ นี้ หยุดอยู่แค่ที่ตัวคุณเอง ช่วยกันกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไป ให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือเพื่อนๆวัยเดียวกัน ได้รับรู้ด้วย
และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดี ที่ช่วยให้วัยเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ
สำหรับวันนี้ลุงแม็กและป้าแนนซี่ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไปตลาดรอบหน้า อย่าลืมมองหาปลาไทยๆนะคะ สวัสดีค่ะ